ครับผมท่านผู้ชม มื้อนี้มาเปิดคลิปกับแม่บัวอยู่บ้านครับผมเนาะ มื้อนี้เพิ่นบ่ได้เดินทางไปขายของ วันอาทิตย์ครับผม หยุด เมื่อยว่าซั่น เลยอยู่บ้าน มื้อเช้าได้ยินข่าวว่าไปหาเห็ดบ่ ได้มาแกงหนึ่งเนาะ ฝันดีเด้เพิ่นว่า ฝันเห็นโพนเป็นเจ้าที่เจ้าทางครับผม ซึ่งโพนหน่วยนี้ ตามที่แม่บัวเคยเว้าสู่ฟังว่ามีคนเคยแต่งขันห้าขันแปดไปขอ ถืกสามตัวตรงๆ เลยครับผมท่านผู้ชม แต่ว่ามันแม่บัวจะไปเกี่ยวข้องหยังกับโพนหน่วยนี้ หรือว่ามีคนพาไปขอบ่ เดี๋ยวเฮาไปฟังจากปากแม่บัวเนาะครับผมเนาะ ว่าเรื่องราวสิเป็นจังใด ตัวเลขสิเป็นตัวใด สิถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ เดี๋ยวเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันเนาะครับผมเนาะ ก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้า channel V2 และอีกช่องทางหนึ่งก็คือสตาร์ด้า channel เนาะครับผมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันครับผม สวัสดีครับแม่บัว สวัสดีครับ มันไปเกี่ยวหยังกับโพนหน่วยนี่แม่บัว
โพนหน่วยนั่นบ่ โพนหน่วยนั่นมีคนไปขอเลขเด้ ขอเลขขอเบอร์ได้สามตัว
เคยมีคนไปขอเลข
แม่น บัดแม่บัวก็เลยฝันนี่บัดนี้
ขอถืกโดนนะบ่นี่
โอ้ย โดนเลย
โอ้ แต่โดนโพน
แต่โดนโพน แต่มันออกอิหยัง 89 บ่หรือก็ยัง
โอ้ นี่จำได้คักแต่เนาะ
89 หรือ
อันนี้ฝันจักมื้อละซะนี่
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันหมาดๆ เลยน่ะ
เกี่ยวกับโพนหน่วยนี่ละ
โพนหน่วยเนี่ย โพนกระเดานี่นะ มันมีอันศาลน้อยอยู่หั่น
โอ้
โพนนั้นจะมีศาลเจ้า ศาลอีหยัง ศาลเพิ่นอยู่หั่นนะ
อาจจะเป็นศาลเจ้าที่เจ้าทาง
ศาลเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนั่นล่ะ เจ้าของนาเพิ่นเอาไป
เฮ็ดไว้
เฮ็ดศาลไว้หั่นล่ะ ต้นกระเดามันก็มีต้นบักขามแกมแน่นนะ โพนบักใหญ่หนึ่ง โพนหน่วยนั้น
เอาเว้าเลยแม่บัว
บัดนี้ก็ได้ตกกลางคืนมาก็เลยมาฝัน บัดนี้ฝันว่าไปโพนหน่วยนั่นล่ะ คนบักหลายหนึ่ง เขาไปอีหยังคือหลายแท้ แม่บัวว่า ไปอ้อมโพนหน่วยนั้น
เต็มมะยะอยู่หั่น
เต็มอะยะอยู่โพนหน่วยนั่นล่ะ ไปเบิ่งอัน แม่บัวก็เลยย่างไป มันเขาเฮ็ดอีหยังคือหลายแท้น้อยอยู่นี่ว่าซั่น แม่บัวก็เลยย่างไป ย่างไปเป็นคนบักหลาย เห็นปู่นั่งอยู่ในศาลนั่น
ปู่จังไหน ปู่
ปู่อันผ้าขาวนี่ล่ะ
ปู่เป็นพระโอ้ ปู่ผ้าขาว
นั่งอยู่ในศาลนั่น เพิ่นว่า มา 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 มานั่ง มานั่ง มาเฮียงกัน เพิ่นว่า สิบอกเลขบอกเบอร์ เพิ่นว่า เอ้า คือ โอ้ย แม่บัวก็อยากได้นำหมู่เด้อ หลีก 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 เบิ่แม่บัวว่า
บอกเขาเจ้า
เดี๋ยวบอกเขาเจ้าว่าหลีก หลีก หลีก ให้ไปนั่งนำแน่ว่าซั่น อยากได้คือกันล่ะเพิ่นว่า เลขนั่น เพิ่นก็สวด สวดคือเพิ่นสวดนี่ล่ะ คือเขาเจ้าไปขอเลขกับปู่กับย่าเป็นตะกี้นะ
ที่เฮาไปขอนำปู่เจ๊กนั่นบ่
แม่น ขอกับปู่เจ๊ก เพิ่นก็เกาผมเด้ เกาผมขาว ใส่สูทขาวเบิด เกาผมไว้ เพิ่นก็เลยว่า หยับเข้ามา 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 แม่บัวก็บ่ฮู้หน้าตาคนดอก บ่ฮู้ผู้ใด แต่ว่าหั่นหลายคนน่ะ
หลาย
แม่น
จนมืดฟ้ามัวดินพุ้นละ
เออ หลายอีหลีแหม
มาถ่าเอาเลข
ต่อแถวกัน บัดผู้ลางคนก็บ่ต่อ เอ้า เฮามานั่งอ้อมโพนนี่ล่ะ เพิ่นว่า อ้อมเพิ่นไว้ เพิ่นว่า เขาเจ้าว่า แม่บัวก็เลยว่า ให้ข้อยนั่งนำแหน่ ข้อยก็อยากได้คือกันเด้ ว่าซั่นโชค เพิ่นว่า เพิ่นก็บอกเลยนะ เพิ่นบอก 447 เลขล่างนำเด้อ เพิ่นว่า
447 นี่เลขบน
เลขบน 447 นี่เลขบน เลขล่างเพิ่นให้ 67 ตัวเดียว
447 กับ 67
แม่น
อ๋อ
เพิ่นบอกออกมาเลยนะ
โอ้ บ่ได้เขียนใส่กระดาษ
บ่ได้เขียน บ่ได้หยัง ฮ้องบอกเลย
โอ้ ก็สิคล้ายๆ สมัยตะกี้เฮาไปเอานำปู่เจ๊กอะเนาะ
แม่น
ไปนำครูบาอาจารย์นั่นเนาะ
แม่น ไปกับครูบาอาจารย์นั่นล่ะ เพิ่นก็สิเป็นแบบนั้นล่ะ โพนนั่นน่ะ โพนใหญ่อีหลี ใหญ่อีหลี มีต้นสะกะเดานำ ก็มีต้นมะขามบ่อยู่หั่น มีศาลน้อยศาลหนึ่งอยู่หั่น แต่ว่า
ความเป็นจริงก็เคยมีคนไปขออีหลี
แม่น คนไปขออีหลีก็ได้อีหลีหม่องหั่น ได้สามโต สองโต สามโตก็ถืก
มันบ่ฮ้อนแดดสิพาลงไปถ่ายเบิ่งบรรยากาศอยู่ครับ มันอยู่ แต่ว่าก็อยู่ไกลเติบอยู่เนาะแม่บัวเนาะ
ไกลเติบแล้ว ก็สิลงไปฮอด
ฮ้อนแดด
โพนนาเขาเจ้านั่นล่ะ
โอ้ ที่เพิ่นนั่งอยู่นี่บ่ได้นั่งเทิงศาลบ่
นั่งเทิงโพนเลย
โอ้ เพิ่นนั่งเทิงโพน แต่มีศาลน้อยๆ อยู่เทิงหั่น
มีศาลอยู่เฮือนเพิ่นนั่น
โอ้ พอเที่ยง
ศาลอยู่เฮือนเพิ่น อยู่เฮือนเพิ่น แต่ว่าเพิ่นนั่งอยู่ทางนี้ นั่งขัดสมาธิ
พอเที่ยงคิดว่าเป็นศาลใหญ่ๆ นะ นึกว่าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่ในหั่น
ศาลน้อยๆ
โอ้
คือสิเป็นศาลเจ้าที่ อันแต่พ่อแต่แม่เขาเจ้าเอิ้น
อิหยัง ผีตาแหกนั่นบ่
แม่น
โอ้
ผีตาแหก ผีไฮ่ผีนาน่ะ
เขาเจ้าเฮ็ดไว้ให้
แม่น เขาเจ้าเฮ็ดไว้หั่น แต่ว่าไปเดี๋ยวนี้ก็สิเห็นอยู่บ่จัก เพราะว่ามันก็เคยเห็นอยู่นะ เคยไปอยู่
แต่ว่ามันแปลกที่ว่าคนไปหลาย
แม่น แปลก
มีปู่ผ้าขาวไปนำ
ปู่ผ้าขาวแล้วนั่ง
พาไปเอา
แม่น
แต่แปลกเนาะ จะเป็นหยังคือว่าเป็นคนที่บ่ฮู้จักกัน
บ่ฮู้ สิเป็นบ้านเขาเจ้าบ่จักแล้ว แม่บัวไปแกมเนาะ
อ๋อ
มันก็สิเป็นบ้านเขาเจ้าบ่จักแล้วหม่องหั่น
อยู่หั่นมันซะ
แม่น
เพราะมันเป็นโพนใหญ่เนาะ
เป็นโพนใหญ่ แต่ผู้เฒ่าโบราณเขาเจ้าก็ว่ามีอิหยังได้ล่ะอยู่ในหั่น เป็นผีป่าช้าเก่าหรือเป็นอิหยังล่ะบ่ฮู้จัก
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่น โอ้ อันเจ้าของนาเพิ่นล่ะเนาะ
แม่น เจ้าของนาเพิ่น
ผู้เฒ่าผู้แก่เจ้าของนาเพิ่นเคยบอกสู่ฟัง สมัยเพิ่นยังมีชีวิต เดี๋ยวนี้มันบ่เหลือแล้วผู้เฒ่าคู่มื้อแถวนี้
บ่เหลือแล้ว
แต่คนรุ่นใหม่ๆ ขึ้นมา โอ้ ตัวเลขนี่เพิ่นฮ้องบอกเลย เพิ่นบ่ได้เขียนใส่ให้
ฮ้องบอกเลย บ่ได้เขียน 447 67 เพิ่นว่า
447 67 ครับผม อ่ะ เว้าต่อ เป็นจังได๋ต่อบัดนี้
โอ้ ได้แล้วก็มาตั๋ว แล้วเพิ่นก็ เขาก็แตกหนีคือกัน
โอ้ พอได้เลขแล้วก็คือกันกับอยู่ศาลปู่เจกเลย
แม่น คือศาลปู่เจกแหละ
ยิงยาง เขาเจ้าก็ ยิงยาง
ไปไผไปมันคือกัน ได้แล้ว ผู้ลางคนก็ได้แล้ว
เขียนเอาแล้ว จดเอาแล้วก็หนี
เขียนแล้วก็เมือ ไผเมือมันที่เขาก็ไปคือกัน
โอ้ เนาะ
ปู่ผ้าขาวก็อยู่หั่นล่ะ นั่งอยู่หั่นล่ะ นั่งแนมเบิ่งพี่น้องย่างออก อยู่บ่ก็ได้มาคือกัน หันหลังใส่เฮือนแหละ
ไวๆ มาเฮือน
เว้ย หันหลังไผหันหลังมันแหล้วเนาะ บ่สู้หน้าคือกันแล้ว คันได้แล้ว
447 67 เด้อครับท่านผู้ชม แต่ว่า 6 กับ 9 นี่อย่าลืมเด้อครับ ตัวเดียวกัน เลขล่างนี่ให้กลับหัวลงนำแน่ 447 97 หรือว่า 67 เนาะครับผมเนาะ แห่งช่วงนี้เห็นมักออกเลขพี่เลขน้องได้ เห็นบ่งวดที่ผ่านมากับ 87 เนาะ บ่แน่ได้ อาจจะลงมาหาเป็นน้องก็ได้ เป็น 8 แล้วก็เป็น 6 แม่นบ่เนาะแม่บัวเนาะ
แม่น
อ๋อ อ่ะ ครับผม
หันหัว
อาสัญยกให้พี่ให้น้องเบิ่งแหน่เด้อครับผม แม่บัว นี่ครับผมท่านผู้ชม ตัวเลขของแม่บัวเนาะ ฝันเมื่อคืนหมาดๆ ว่าซั่น โอ้ย ตามจริงพ่อเทืองก็เคยเห็นอยู่โพนหน่วยนี่ครับผม แล้วเคยเห็นมีคนเคยไปขอเลขอยู่ ว่าไม่คือไม่พุ้นล่ะครับ โดนเติบละ เพิ่นถืกเลขสามโตกัน นอกจากนั้นก็ขอมาอยู่เรื่อยๆ อยู่ครับ ก็มีเทื่อถืกเทื่อบ่ถืก แต่ว่าหลังจากนั้นมาเพิ่นก็จั่งใดล่ะครับ มันก็มาหับมาหายไปเนาะ แต่ว่าแม่บัวเพิ่นมาฝันเกี่ยวครับผม กับโพนหน่วยนี่ ว่ามีปู่ผ้าขาวพาไปนั่งเอาเลข คนมามืดฟ้ามัวดินเลย มาหลายแฮง มาหลายคือจั่งพ่อเทืองเคยไปเอาเลขกับปู่เจกกับครูบาอาจารย์ 388 ล่ะครับผม เพิ่นบอกมาเลย 447 67 ไผมักลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชม แต่ว่า 6 กับ 9 นี่เป็นเลขตัวเดียวกันครับผม ไผซื้อ 67 ก็กลับหัวเป็น 97 นำแน่จักเล็กน้อยเนาะ บ่แน่ครับผม เพราะว่ามันมักกลับหัวกันอยู่เรื่อย อ่ะ ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผม ซื้อ 447 67 ให้ถืกสามตัวบนตรงๆ สองตัวล่างจังๆ เนาะครับผมเนาะ มีเงินมีคำสุผู้สุคน คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าก่อนจากไปพ่อเทืองมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับผม ของซอยค้าซอยขาย ผู้ใดได้ไปขายของดีดีครับผม สีผึ้งน้องช้าง ไผอยากได้ไปซอยค้าซอยขาย ไปฟังรายละเอียดจากปากปู่ได้เลยครับผม ขอบคุณครับแม่บัว ขอบคุณครับ
ดีจ้า
สีผึ้งน้องช้าง พุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ค้าขาย เรียกเงินเรียกทรัพย์ หรือว่าโชคลาภ ตลับสีขาวจะเป็นตลับสีผึ้งน้องช้าง เมื่อวานนี้พ่อเทืองเดินทางไปหาปู่ ปู่ให้ตะกรุดมา ในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใด ไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี แม่ยิ่งเห็นแม่ยิ่งฮัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้ว เพิ่นโทรมาบอกพ่อเทือง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพ่อเทืองเอ้ยว่าซั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปู่ได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณคุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณด้วยโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับเหมือนนั้น <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิ้วดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด จะมาร่วมเป็นสุดยอดของน้องช้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิดตำราอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เทื่อสิได้108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจังซี่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปี อยู่บ้านคำคา สว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ทายไป สองปู่รอดวัดกุดคูนปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมี อยู่กินสว่างคือกันบรรทัดที่ดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ วิโรจน์ รัตนบล คือปู่รอด ทงศรีเมือง นี่มันบวกสายได้บาดนี้
ครับ
เพิ่นมาจากสายใสบาดเด้อ ญาติโยมเอ้ย ปู่รอดมาจากไส ปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จปู่รุ่น สมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไผ ของพ่อใหญ่ขี้หอม คือราชครูปูนสำเร็จ นั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา